อันนี้มันคือเห็ดอะไรเนาะ ชีวิตนี้ไม่เคยเก็บเห็ดนะคะ แต่ก็เข้ามาดูเฉยๆ เขาตัดหญ้าออกมันก็จะเห็นหลายอย่างอยู่ แต่เราไม่รู้จักชื่อเห็ดเนาะ ก็ไม่กล้าเก็บหรอก เพราะคุณสาจะบ่นมากเรื่องนี้ เรื่องเก็บเห็ดเนี่ย เดินเข้ามา มาเดินพาน้องหมามาเดินแต่ แยะ ฮะ mushroom เห็น แต่ว่าจะไม่ให้เก็บเด้ แค่บอกเฉยๆ อันนี้แค่ป่าเล็กๆ นะคะเนี่ย มันก็มี แต่เราไม่รู้จักสักอย่างว่ามันเป็นเห็ดอะไร เนี่ยตามข้างทางเนี่ยมันก็มีเห็ด Big one นะป๋า เนี่ย อันนี้ก็ดอกใหญ่ แต่ตรงที่เราดูตรงนั้นมันเหมือนจะกินได้อยู่ แต่เราก็ไม่รู้จักชื่ออยู่ดีนั่นแหละว่ามันเป็นเห็ดอะไรเนาะ คือไม่รู้ ไม่มีความรู้เลยค่ะ เรื่องเห็ดเนี่ย ต้องขอบาย แต่ก็อยากดูอะไรอย่างเงี้ย ว่าคนความรู้สึกไปเก็บเห็ดมันเป็นยังไง แต่เห็นเห็ดก็ตื่นเต้นแหละ แต่ไม่รู้จักชื่อก็ไม่กล้าเก็บหรอก เขาไม่ให้จับ เนี่ยในป่าเล็กๆ เนี่ยมันก็มีเห็ดอยู่เด้ อันนี้เห็ดเนี้ยคิดว่ามันกินได้ไหม ทุกคน มันเยอะมาก แต่เราไม่ได้จับหรอกนะ มันจะเยอะมาก แฟนไทยนะคะ วันนี้จะพามาชมน้ำตก ช่วงนี้จะเข้าหน้าหนาวน้ำก็จะเยอะนะคะ ตรงนี้ แต่ดอกไม้ก็จะหายไปแล้ว ที่เคยมาถ่ายให้แต่ก่อนนะคะ น้ำจะไหลแรงมาก เพราะข้างบนจะเป็นบ่อ ก็จะไหลลงทะเลนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ วันนี้วันพุธ น้ำก็จะเยอะ อันนี้จะเป็นบ่อ แต่ก่อนตรงนี้จะมีดอกไม้เยอะมากค่ะ ตอนนี้น่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ ดอกไม้ก็จะไม่ค่อยมีแล้ว ดอกไม้ก็จะ ตรงนู้นก็จะในทะเลก็จะมีวินด์ฟาร์มนะคะ วันนี้ในวันอากาศดีเนาะ ตอนนั้นเรามาถ่ายเป็นช่วงซัมเมอร์ก็จะสวยไปอีกแบบนะคะ อันนี้เป็นน้ำตกเล็กๆ ไม่ใช่น้ำตกค่ะ มันจะเป็นบ่อน้ำ น้ำนี้แต่ก่อนเขาก็จะเอาไปปั่นเครื่อง ไปปั่นใช้ในบ้านนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ วันนี้อากาศดีเนาะ